ไปไหนคาโน่จะไปไหน วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามโอ้กระเด็นไปแล้วคาโน่คาโน่คาโน่ไปไหนคาโน่ไปไหนไปไหน ไปไหนโดนชนชน
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วว่าไงเอฟแรปเตอร์กระเด็นไปแล้ว
มาต่อกันเลยนะครับกับ Ark Survival Evolved ในแมป The Island วันนี้ ว่าจะไปจับไดโนเสาร์เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เอ่อเอาเป็น เจ้าไทรเซราทอปส์ หรือว่าไอ้เจ้าสามเขานะครับ ก่อนอื่นต้องไปดูอุปกรณ์การจับก่อน ว่าจะใช้เป็นหน้าไม้แล้วก็ลูกดอก ยาสลบนะ เดี๋ยวขอดูโต๊ะครับ เป็นจะเป็นตัว หน้าไม้สักสองอัน ดูเหล็กที่ล้อมไว้ก่อนเมื่อ part ที่แล้ว ได้มาหนึ่งร้อย อันนี้อีกหนึ่งร้อย นี่อีกสี่สิบเก้า ห้าสิบ เอาใส่ไว้ในโต๊ะสมิธเลยครับ หน้าไม้ก็คราฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเลยก็แล้วกัน แล้วก็มาดูในส่วนของ ยาสลบ นาโคติกเรามียี่สิบเอ็ด มาครับเป็นลูกดอกยาสลบเลยนะครับ ลูกดอกยาสลบ ติดตั้งหน้าไม้ของเราไว้ อีกอันนึงจะเป็นลูกดอกปกติอีกอันนึงจะเป็นลูกดอกยาสลบ รีโหลดให้พร้อม ส่วน Alpha Raptor ก็ยังคงอยู่ที่บ้าน เหมือนเดิม เพราะว่ายัง ไม่มีไดโนเสาร์ที่จะสู้กับมัน คิดว่าน่าจะยังไม่ไหว ถ้าได้เจ้าสามเขานี่มาก็น่าจะกับพาราซอเราก็น่าจะ สู้ได้ ตอนนี้ไปออกไป หาจับเจ้าสามเขาก่อน ถ้าได้มาก็ว่าจะกลับขึ้นบนภูเขาอีกครั้งหนึ่ง จะไปฟาร์มเอาคริสตัลมาทำเป็น กระจก เพื่อสร้าง เอ่อ เป็นแปลงปลูกผัก ตอนนี้ก็วิ่งหาพาราซอเฮ้ยไม่ใช่ไอ้สามเขา สักตัวหนึ่งก่อน เลเวลไม่ เยอะนิดนึงเยอะพอสมควร เพื่อที่จะได้ stat ที่มันรุนแรงขึ้น ข้างหน้านี้พาราซอพาราซออีก พาราซอ แต่ตัวข้างหน้านี่นก นกนะนกเดี๋ยวจะ เรายัง ไม่จับนกนะเราจับเอาเจ้าเป็นสามเขาก่อน ยังเดินหาไปเรื่อยๆนะ เจ้าเต่านี้ก็ เป็นแท้งได้นะแต่เราต้องการเจ้าสามเขาก่อน เพื่อฟาร์มเบอร์รี่ แล้วก็มาเป็นเพื่อนของปาราซอด้วย อ๋อขี้ ไปเดินทางต่อ ทางไปเรื่อยๆนะครับเราจะ เล่นไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆแล้วก็ตกแต่งบ้าน จับไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆนะครับ มีไหมแถวนี้มีบ้างไหม มีไหม ซ้ายหรือขวาไปซ้ายก่อนก็แล้วกัน เจ้าสามเขานี่ เฮ้ยเจอกล่องเอกสาร เป็นรูปแมงมุมนะ น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า ปิดไปก่อน หาสามเขาต่อ มีหรือเปล่า ไปครับเดินทางไปเรื่อยๆ อะไรในก้อนหินนี่นกเหรอเจ้านก ปลาซอนี่ไม่ใช่ดิถามเขาโอ้ย พูดผิดอยู่เรื่อยเลยเจ้าสามเขา ตอนนี้ก็ น่าจะมาไกลพอสมควรเราจากบ้าน อ๋อ ถึงแดนหิมะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว แดนหิมะแล้วเหรอกลับก่อนกลับก่อน ไปเจอหมาป่าอีก เดี๋ยวก็ได้มีการตายเกิดขึ้นหรอกถ้าเจอหมาป่า เพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะสู้ กับใคร เดี๋ยวขอเดินหา สามเขาก่อนนะครับผมก็เดินกันไปเรื่อยๆ เป็นการสำรวจแมปด้วยแหละ อืมเอา เจ้าสามเขานี่มัน น่าจะเกิดได้ทั่วไปเหรอ แต่ยังไม่เจอเลยเนี่ย พอจะจับอะไรก็ไม่ค่อยจะเกิดให้จับหรอกเวลาจะจับเนาะ เวลาไม่จับนี่ก็ เวลาไม่จับนี่ก็เดินเกิดกันบ่อยจังสำหรับไดโนเสาร์นี่ สามเขามีไหม สามเขาสักตัวหนึ่ง สามเขาสักตัวหนึ่ง นี่วิ่งมานี่จนฝนหยุดตกแล้วนี่ เหมือนเหมือนจะเจอข้างหน้านะตัวหนึ่ง เหมือนจะเจอข้างหน้าแล้วตัวหนึ่ง ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า นี่แหละเห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่เฮ้ยสองตัวเลย เราจะไปลงไปดูว่ามีเลเวลอะไรกันบ้าง เลเวลสี่สิบ เลเวลสิบสอง เอ่อเอาตัว เลเวลสี่สิบก็แล้วกัน ถ้ายิงโดนมันจะ มัน ลุมโจมตีเราลุมกระทืบเราไหมนี่ เดี๋ยว ต้องให้พลาซอ จัดการเลเวลสิบสองก่อน น่าจะยังน่าจะไหวอยู่เพราะว่าพลาซอเราเวลเยอะ เวลเยอะกว่านิดนึง เออไหวอยู่ ตัวหนึ่งว่าไง ตัวหนึ่งน่าจะ ยังน่าจะ ทางน่าจะโล่งแล้ว ยิงจับเลยก็แล้วกัน ยิงหน่อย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  เออมาแล้ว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 เอ้าล่วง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 โอ้ โหล่วง อ้าว ขึ้นไปไงล่ะทีนี้ โอ้ ต้องวิ่งอ้อมกลับไปได้นั่นนี่ ว่ามกลับไปนั่น เฮ้ย เฮ้ยมันมันตามมาลงมาแบบ ตามมาลงมามันตามมาลงมา ยิง ยิงติดต้นไม้มาไม่ได้หรอก ยิง ยิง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 ติดต้นไม้สลบแล้วสลบแล้ว เดี๋ยวพาราซอเราค่อยขึ้นไปเอาก็แล้วกันเดี๋ยว ให้อาหารเจ้าสามเขาก่อน เจ้าสามเขานี้กินเป็น เบอร์เลอร์สี สีม่วงเออแต่สีม่วงเอ้ยสีม่วงอยู่ในตัวพาราซอ เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มสีม่วงก่อนเบอร์รี่สีม่วง เป็นเบอร์รี่สีม่วงมาโจเบอร์รี่นะ อ๋อ อืมใส่ไป เคลียร์ก่อนเคลียร์ต้นไม้ก่อนโอ้ไม่โดน เอ้าไม่โดน อืมนี่ก็เฝ้านะครับเฝ้า สามเขาเราตื่น อืม ต้องเฝ้ายาม ที่ขี่ที่ขี่ ครับได้เลยครับไว้ก่อน อืม ใกล้แล้วนะครับ ได้หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวรอสักนิดนึง เดี๋ยวเฝ้ายามให้ อืมน่ารักน่าชังใช่ไหม อืมมันจะอีกคำหนึ่งไหมหรือสองคำ ตื่นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปราซอเอ้ยเอสามเขาของเรา อืม เดี๋ยวสวนชื่อเอาไว้ทีหลังก่อน ใส่ที่ขี่ เราขี่ขึ้นขี่ได้เลย แต่น้ำหนัก เกินนะต้อง เพิ่มน้ำหนักให้สามเขาแล้วกัน ต่อไปเป็น สองพันแปด พอได้เดิน ฟาร์มได้ ฟาร์มไม้ได้นิดหน่อยแล้วก็ได้แทส ได้แทสเป็นส่วน หมูฟาร์มเบอร์รี่ได้เยอะ ได้เยอะมากเลยนะเยอะกว่าพาราซอเราอีก อืม อัพเป็น น้ำหนักก่อน น้ำหนักแล้วก็เป็น speed สัก สองร้อยห้าสิบเก้า เป็นโจมตีนิดนึงแล้วก็เป็น stamina จะได้อืดๆหน่อย วิ่งไว้ ตอนนี้ ที่แรกว่าจะเอาขึ้นไปบน เฮ้ยปิดทางเฮ้ยถึงบ้านเราแล้ว ที่แรกว่าจะ ขึ้นไปบนภูเขาไปเอาคิตตันนั่นแหละแต่ เดี๋ยวตอนนี้กลับไปเอาพาราซอแล้วก่อน กลับไปเอาพาราซอก่อน นี่สามเขามันมีท่าชาร์จชาร์จชาร์จเนี่ย ชาร์จแล้ววิ่งเลย เราจะชาร์จแล้วก็วิ่งไปเลยนะ ไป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 โว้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 คาโน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โว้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 โอ้โหแรงมากเลย ได้ของมาพอสมควรเดี๋ยวอัพเป็น damage หน่อย damage สัก ห้าพัน stamina คาโน่ คาโน่ต้องเจอคาโน่ต้องเจอ ไปไว้ไม่ได้หรอกแถวบ้านนะต้องเจอ เดี๋ยวชาร์จรอเลยชาร์จรอเลย มาแล้วคาโน่มาแล้ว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  คาโน่อืม เจ้าคาโน่ คาโน่ คาโน่บวกคาโน่ บวกคาโน่นะครับบวกคาโน่เดี๋ยวเดี๋ยว มาสู้กันที่กว้างมาสู้กันที่กว้าง คาโน่ มานี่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  raptor ก่อน raptor ก่อนก็ได้ตายไปสิ อ่าชาร์จมา ชาร์จมาวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่คาโน่ วิ่งใส่คาโน่ ชาร์จชาร์จชาร์จไปไหนคาโน่จะไปไหน วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามโอ้กระเด็นไปแล้วคาโน่คาโน่คาโน่ไปไหนคาโน่ไปไหนไปไหน ไปไหนโดนชนชน ถึงกับมึนเลย คาโน่เหรอคาโน่คาโน่เหรอ เรียบร้อยสี่สิบเวลสี่สิบแปด อืม เก็บซากกู้ซากก่อนไปไป drop เกิดมาใหม่ ไปไปรับพาราซอต่อชาร์จไป ไปเลย ไป ชาร์จชาร์จก่อน สนุกเลยเล่นสนุก ก็สนุก สามเขาสำหรับเจ้าสามเขานี่สนุกเลยทีเดียว ไม่เอดับสีแดงไปดับสีแดงก่อน เปิดได้ของดี ชาร์จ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 ไป บู ไปครับไปดับสีแดงอยู่ข้างหน้า อืมมาถึง ไปสิ ได้อะไรบ้าง ในที่ขี่ของ เออ แล้วก็อะไร เป็นที่ขี่ของไดโนเสาร์เอ่อตัวอะไร ที่ขี่ของตัว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้เราไป ตามหาปราซอเราต่อ ปราซอเราน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ ตอนที่สู้กับสามเขาเมื่อสักครู่นี้ ยังไงเจอแล้ว ตามมาตามมา อืม ตามมาเลยตามมาเลย ตามลงมาตามลงมาเลย กลับบ้านก่อนนะ โอเคครับก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย ข้างหน้านี้จระเข้เกิดอีกแล้ว มีแต่ตัวดุร้ายนะเกิดที่บ้านเรานี่ อืม มาครับ ได้เวลาที่เราจะต้องเอาเจ้าสามเขาเรานี่ ไปจัดการกับอัลฟาแรปเตอร์แล้ว ปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ในบ้านเรามานานเกินไปแล้ว เหลือไว้ก็เป็นภัย เราจะเอาสามเขาเราไปจัดการมัน ตอนนี้สามเขาเรา เลือดสองหมื่นนะครับ แล้วก็โจมตีห้าพัน น่าจะพอสู้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ รีเซฟกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเก็บเลเวลก่อน ตอนนี้ ชาร์จ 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วว่าไง อัลฟาแรปเตอร์กระเด็นไปแล้ว มาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย จระเข้มาด้วย เข้ามา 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 เข้ามาเลย เข้ามาเลย จระเข้อืมจระเข้ จระเข้เสร็จเราไปแล้วครับ ตัวอัลฟาแรปเตอร์ เอาไงล่ะ อัลฟาแรปเตอร์ เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ เรียบร้อยไปแล้ว อัลฟาแรปเตอร์เราจัดการไปเรียบร้อยแล้ว สามเขาเราก็ เก่งอยู่แล้ว สามเขาเรา ขอเสาะเนื้อ เจาะเนื้อ ไว้สะสมเป็นทำเป็นเนื้อเน่าไปทำ กระสุนยาสลบจับสัตว์ตัวอื่นต่อไป จระเข้ด้วย เนื้อเน่าเต็มกระเป๋าเลย เอาออกทิ้งทิ้งไปสักหน่อยนึง drop บู drop บูอัลฟาเดปเตอร์ drop เสื้อผ้า สีฟ้าเลย ใส่ใส่ไว้ก่อนเลย ก็ได้สีม่วงด้วยเป็นชุดพราง เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีกไหม อืมมีหมดแค่นี้ เดี๋ยวเราจะพา สามเขาเราออก ไป เพิ่มเลเวลข้างนอก ก่อน เอาวิ่งไปแล้ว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  ชาร์จก่อน ไป อือหือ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 ไป ไปเล่นข้างนอก ไปฟาร์มเลเวลด้วยแหละ ไปเคลียร์ทางเข้าทางออกเราด้วย ว่ามีสัตว์ดุร้ายหรือเปล่า เวลาออกมาฟาร์มทรัพยากรจะได้ ทางโล่ง ข้างหน้านี่ไดโนเสาร์ ตัวทูดอนนะมา ชาร์จก่อน ชาร์จ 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 ไปอืมเจ็บปวดไหมล่ะ มาเลย เข้ามาเลยทูดอนเหรออืม เดี๋ยวน้อยๆมาสู้กับตัวใหญ่เลยอืม อืม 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 ตายแล้วไป สุ่มเกิดมาใหม่ก็แล้วกัน หน้านู่นมีทีเล็กนะเดี๋ยวทีเล็กเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสู้ยังไม่ได้ ข้างหน้านี่เจ้าเล็บยาวแต่จิโนซอรัส เอาไว้ก่อน ว่าจะบวกเลย บวกเลยก็แล้วกัน อืม เร็วสี่ตายไปสิ ข้างหน้านู่น ชาร์จโดนอะไรใต้น้ำปลาใต้น้ำตาย โหชาร์จตั้งนาน มา วันนี้เจอแรปเตอร์แรปเตอร์ชาร์จ ชาร์จชาร์จ ไปเลย ชนกลางวงเลยไม่สนใจมาแจมด้วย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  ขอแจมด้วยขอแจมด้วย อืมป๊อปปี้ป๊อปปี้อืม สามเขานี่ มันใช้ได้เลยอืม อืมอืม สอแซะเข้าไป ข้างหน้านี่อีกัวโรดอนเหรอเราไม่ เผื่อไว้เอาแรปเตอร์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 มาตายอืม อืม กัวโรดอนอืมอืมอืมตายไปซะ เรียกว่าจะไม่ ฆ่าเรามาโจมตีเรา คอปปี้นี้จะวิ่งหนีไปไหนไม่หนีหรอก เป็นไงบ้างนะครับกับเจ้าสามเขาไทรเซราทอปส์ของเราเก่งใช้ได้เลย ยังไงก็ชมต่อใน part หน้า สวัสดีครับ